ของมิติแห่งความสวยงาม พบและสัมผัสหัวหน้าคณะผู้นำทีมงาน น้องซันไมค์ทองคำเจ็ดครับท่าน
ครับพี่โอเคพี่คุณลิเกวัยรุ่น รอรุ่น FC
คุณลิเกวัยรุ่นเรารุ่น FC
ช่วยเชียร์ให้สั้นดังปังปังสามที
เชียร์ให้สันดังให้ดังเศรษฐี
ศิลปินและไม่สิ้นศรัทธาจงมีตลนาตั้งดนตรีไม่สั้นในนี้ผมคงไม่มีแรงใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับน้องซันไมค์ทองคำเจ็ดหน่อยครับ
ครับพี่โอเคไม่คุณลิเกวัยรุ่นรอรุ่น FC
ลิเกวัยรุ่นเรารุ่น FC
เวทีให้ท่านดังปังปังสักที
ช่วยเชียร์ให้สันดังปังปังสามที
ศิลปินและไม่สิ้นศรัทธาจงเมตตาและอาจารย์ดนตรีหากท่านใดนี้ผมคงไม่มีแรงใจ สวัสดีครับผู้ชมครับขอเสียงบ้านพี่ปองหน่อยได้ไหมครับ บ้านพี่ปุยฮะ บ้านน้องหมิว บ้านน้องตา เอาอยู่นู่นโอเค อาหมายจ๋าเพิ่มมอนิเตอร์ครับ
ชมความน่ารักของพระเอกและผู้นำทีมงานครับ
มาสนุกกันหน่อยฮะ
เร็วๆนี้นะฮะทางช่องเจ็ดสีปล้นเหนือเมฆ และรับชมน้องซันในช่องเวิร์คพอยต์ 7 6ฉากครับจาน
มาแล้วที่เจ้าแม่จ๋าน้องสั้นขอมาช่วยมาสักหน่อยนะครับอย่าให้สักนั้นใจลอย
อย่าให้สันดังใจลอย
ผมฝากเป็นร้อยมาคอยคล้องคลอคุณเห็นแล้วบอกเป็นแค่ไหนแม่หมิวแม่ยายสามีเคยขอ สามีจะมีไหมน้อง
สามีจะมีไหมน้อง
อย่าให้ฉันรอรอก็คิดถึง โยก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 
โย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 
ขอบคุณครับพี่ปองนะ 10 20 30 40 10 20 30
40
ผมชอบขึ้นรถ
ชอบขึ้นเรือ
แล้วผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบลงรถ
ผมชอบลงเรือ
ผมชอบลงนะ
ผมชอบลงลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ผมช่วยคนจนแล้วผมช่วยคนรวยผมช่วยคนจนแล้วผมช่วยคนรวย
ไอ้ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
เฮ้ย
โยโย่
ไหนใครเลยที่มาคนเดียวหัวใจเปล่าไปแล้วผมให้ยกมือขึ้นมือขึ้นบ้านที่ตัวมีคนโสดยกมือขึ้นนะฮะ
ยกมือได้แล้ว โสดรุ่นแม่กูเท่านั้นเลย
ไหนใครที่ยังไม่มีใคร
เฮ้ย
ไหนใครเลยที่ไม่มีใคร ก็ขาดคนดูแลหัวใจเป็นแฟนกันใหม่ แล้วแม่ความยืน
เฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอด
ผมเอฟซีทั่วไทยจะใกล้หรือไกลเกิดใจเกิดสื่อ ผมขออวยพรดังคืน
ผมขออวยพรดังคืน
ให้รวยราบรื่นสดชื่นตลอดไป
ปรบมือดังๆให้กับพระเอกผู้นำทีมงานสักนิดครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเสียงปรบมือที่มอบให้
ชมและสัมผัสครับจากน้องซันไมค์ทองคำเจ็ด เร็วๆนี้ครับช่องเจ็ดสีปล้นเหนือเมฆ ฝากไว้ด้วยได้ช่วยกันเชียร์ครับ
กูมันกันแทบตายดูลูกกูนั่งสิ
สันไม้ ทองคำ ขอ ขอบคุณ
ไปเอาไม้
ได้พึ่งใบบน คนทุกบ้านรักสันแบบนี้ นานๆอย่าปล่อยให้สัน นั่งเศร้า
มึงตื่นยัง
ผมขอสัญญา จะไม่ยิง จะไม่ ขอทิ้งเป็นทุกข์ รัก สันเป็นหลาน ให้สันเป็นลูก เข้าไป พันผูก คงเข่า สันไม่ งอแง ทิแค่นะครับ ว่าอยู่ใน ระดับ ห้าดาว
นะครับ ฝากด้วยเป็นกำลังใจ น้องซันนะครับมารับใช้ผู้ชม คณะเจ้าภาพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ขอบคุณด้วยครับ
นี่ฉากนี้เขาจะรู้เปล่าว่ากูก็เข้าเซเว่นเป็น
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับที่มอบให้กับน้องซันนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ท่านไหนว่างๆก็ให้น้องกับน้องยงยุทธได้นะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ศิลปินผู้นี้นะฮะเป็นศิลปินที่
น้องซันรับรางวัลครับรับรางวัลลูก
ขอบคุณมากพี่ฟอร์มอีกครั้งนะครับ
กระตัญญูนะฮะ
ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยนะครับขอบคุณที่เมตตาน้องซันแล้วก็พี่ฟอร์มมาด้วยวันนี้นะครับน้องหมิวแล้วก็พี่ปุยนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
รับรางวัล
ขอบคุณครับ
ถ้า ไม่มีเจ้าภาพในวันนี้คงไม่มีพวกเรานะฮะ
ขอบคุณนะครับ นี่เหมือนกูเล่
ขอบคุณมากครับ
นลิเกอยู่หม้ออยู่ในหม้อหุงข้าวยังไงก็ไม่รู้ ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องซันนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ให้กับน้องยงยุทธได้นะฮะศิลปินกตัญญูนะฮะ
นี่กูไม่เชื่อหรอกว่าแฟนคลับน้องฟอร์มมา
ไหนอ่ะ
ถ้ามาต้องให้รางวัลกูแล้ว หนูรับรางวัลลูกรับรางวัลด้วยกูอยากจะรู้คนไหนจะใจดี
สวัสดีทุกคนนะครับ
เจ้าภาพงานนี้ก็ดูลิเกเป็นจริงๆไม่เหมือนงานที่แล้วเลยเจ้าภาพดูลิเกไม่เป็น
พี่สาวด้วยนะครับ นางเอกน้องหมิวน้องฟอร์มพี่เจมส์นะครับ
ทำไมวะ
แม่นุ้ยนะฮะ
งานที่แล้วเจ้าภาพดูลิเกไม่เป็นตบรางวัลโอ้โหคนละ100 200งานนี้เจ้าภาพดูลิเกเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่
นะครับ
มอบให้กับน้องซันนะ
พี่ยุ้ยบอกแม่เขาด้วยว่าแม่เปิดกล้องหน้าแม่
นะ
อ๋อไม่ใช่กล้องหลัง โอเค ยอดวิดีโอ
ขอบคุณนะ
หยอกๆนะครับเล่นด้วย
โอ้
อภิยุทธดูลูกแกด้วยจะล่วงเวทีนี่
เจ้าภาพลูกกูตื่นยังมึงปลุกทีสิครับ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอบคุณมาก
เอาตัวเล็กร้องตอนไหนลูกแม่ไม่เจอเข้ามาว่าไง
ครับ แม่เขาพูดอะไรวะ
กูเป็นเจ้าซะเลย
อ๋อโอ้โห
เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยและช่วยกันเชียร์
ครับฝากไว้เป็นกำลังใจ
ฟังเสียงหวานๆจากยงยุทธ
โอ้โห พรลำพันให้ท่านเจ้าภาพ ให้ ทะลวยสา สดใส ขอเชิญพระศรี รัตนตรัย จงมาคุ้มภัยให้ท่านด้วย ให้กิจการที่เจ้าภาพดำเนิน มีความเจริญร่ำรวย
สาธุพรพระสงฆ์จ้า
ไป
สาธุดีครับ
ร้องดีขนาดนี้เป็นเจ้าภาพจะให้สัก500ขอบคุณนะครับเจ้าภาพที่ใจดี
โอ้
เอาแบงค์500ไม่เปลืองขอบ
เสร็จ ขออวยพรให้เจ้าภาพ
ทีละคนทีละคนกูก่อน
คุยได้500สิ อยากอวยพรมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ โอ้โห500
ขอบคุณที่มอบให้กับน้องยงยุทธนะฮะวันเผาจะได้ไม่ต้องไปนะครับ
ไอ้ที่หายกูยังไม่ตาย ขอบคุณนะครับให้ร่ำให้รวยเช่น
พอดีเลยนะ
ขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปไม่เจ็บไม่จนเงินทองไหลมาอย่างแม่น้ำคงคาไม่ขาดสายคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ไหลมากองมาถึงบันไดอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนมอบให้กับเจ้าภาพครับปรบมือให้เจ้าภาพ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่
และเจ้าภาพมีสองคนเองเหรอ
มีสองคนนี่สองคน
ขอบคุณที่มอบรางวัลให้กับน้องยงยุทธนะฮะพอดีน้องยงยุทธเป็นสังกัดของน้องซันไมค์ทองคำหัก 40% ครับท่าน
ไอ้วันนี้เจ้าภาพขอโทษนะฮะเมื่อกี้ยัดใส่มือใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ
1,500 พอดีเลยเพราะว่าถ้าแบบไม่เมียเห็นนี่พอดียัดใส่กระเป๋า
ขอบคุณที่มอบให้ลิเกเราสนุกแทบตายมึงดูลูกกูนั่งเลย ไอ้ที่หายเหมือนหมดอะไรแต่อยากยังไงก็ไม่รู้ขอบคุณแฟนๆที่มาด้วยนะครับขอบคุณคณะแม่ครัวด้วยกับข้าวขาวหวานอร่อยมากเลยแม่ครัวใจดี
ครับ จ้ะ ยังไงจ๊ะ
อุ้ยไก่ทอดอร่อยมาก
สุดยอดที่นี่
แต่กูกินไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ใครใส่ถุงกลับบ้านหมด